ตอนที่ สิบหก เสี่ยวฟานเจ้ามาเข้าร่วมตระกูลหลงของข้าสิ ข้าสัญญาว่าข้าจะดูแลเจ้าอย่างดี และข้าจะมอบตำแหน่งผู้อาวุโสของตระกูลให้แก่เจ้า เจ้า ถ้าเจ้าตกลง เพียงยื่นมือมาหาข้า โอ้โอ้ ท่านลุงจะให้เขาเป็นผู้อาวุโสของตระกูลเลยหรือ นั่นเป็นตำแหน่งที่สูงที่สุดรองจากเจ้าสำนัก เขายังเป็นแค่เด็กหนุ่มที่ไร้ประสบการณ์ ทำไมท่านลุงถึงให้เขาเป็นถึงผู้อาวุโสข้าไม่เข้าใจจริงๆ เป็นไปตามแผนที่ข้าวางไว้ คือเล่นงานพวกตระกูลซุนและพวกสำนักโยหมิง โชว์ความสามารถในการสร้างการป้องกันรูปแบบค่ายกลชั้นที่ห้า ในจักรวรรดิเทียนอยู่มีใครไม่ต้องการบ้างล่ะ ตอนนี้เขาปฏิบัติต่อข้าอย่างสุภาพจริงๆฮะเออเจ้าคิดว่าอย่างไงเสี่ยวฟาน ข้ามีเงื่อนไขนิดหน่อย ไม่มีปัญหา ไม่มีสิ่งใดที่ตระกูลหลงทำไม่ได้เจ้าว่ามาสิ ข้าต้องการให้นางมาชงชาให้ข้าอาบน้ำให้ข้าและนอนกับข้า ฝันไปเถอะ เสี่ยวคุย ใจเย็นๆหน่อย ฮ่าฮ่าข้าแค่ล้อเล่น ข้าต้องดูแลคุณหนูและนายน้อยของข้า ข้าจะเพิ่มภาระให้ตัวเองทำไม ข้าต้องการแค่ให้คุณหนูและนายน้อยมาอยู่ที่นี่ด้วย นี่ไม่ใช่เงื่อนไขของเขา แต่เป็นของตระกูลลั่ว ข้าไม่มีปัญหา ถ้าเจ้าเข้าร่วมกับตระกูลหลง ตระกูลลั่วจะได้รับการคุ้มครองอย่างดี ข้าให้คำมั่นสัญญา ตอนนี้เจ้าก็เป็นผู้อาวุโสของตระกูลหลงแล้วล่ะ ข้าจะบอกข้อมูลเจ้าเกี่ยวกับตระกูลของเรา สามวันให้หลังข้าจะพาเจ้าไปที่สำนักของเรา เดี๋ยวก่อน ข้าว่าข้าไม่เข้าร่วมกับตระกูลหลงดีกว่า ทำไมเจ้าปฏิเสธนั้นหรือเสี่ยวฟาน เจ้าปฏิเสธข้าล้อเล่นใช่ไหม สิ่งที่ข้าได้ยินเมื่อชั่วโมงก่อนทำให้ข้าเกิดความลังเลเลย มันทำให้ข้าเปลี่ยนใจ อะไรที่ทำให้เจ้าเปลี่ยนใจกัน คำพูดของแม่นางหลง เจ้ายังจำมันได้หรือเปล่า หืม ภายในสิบปีข้าจะทำให้ตระกูลลั่วยิ่งใหญ่กว่าราชวงศ์ทั้งเจ็ดคอยดูได้เลย บึกจุ่ม เสี่ยวหลงเจ้าไปพูดอะไร กับมันนั้นหรือ ท่านลุง เดี๋ยวข้าเล่าให้ฟัง ฮึ ข้าบอกเจ้าแล้วไม่ใช่หรือ อย่าไปดูถูกใคร เจ้าควรที่จะให้เกียรติผู้อื่นด้วยนะ เจ้าดูถูกตระกูลลั่วมากเกินไป ข้าไม่แปลกใจเลยที่เขาปฏิเสธและโกรธขนาดนั้น แต่คำพูดสุดท้ายข้าว่าเขาไม่มีทางทำได้ อืม ตอนนี้ตระกูลลั่วมีจั่วฟานที่มีพลังที่จะสร้างรูปแบบการป้องกันขั้นที่ห้าได้ ในอนาคตพวกเขาขึ้น มาเทียบชั้นกับราชวงศ์ทั้งเจ็ดได้แน่ ตอนนี้ตระกูลเล็กๆไม่มีตระกูลไหนต่อกรกับตระกูลลั่วได้อีกแล้วล่ะ จั่วฟาน เสียดายจริงๆอีกนิดเดียวข้าก็จะได้เจ้าเข้ามาในตระกูลของข้าอยู่แล้ว เมื่อกี้น่าจะเป็นข้อเสนอที่ดีที่สุดที่ข้าจะได้รับจากตระกูลหลง และตระกูลลั่วก็จะได้รับการดูแลอย่างดี แต่มันก็แค่ความฝัน ความฝันนั้นหรือ คนอย่างข้าไม่เคยฝัน ข้าจะใช้พลังอสูรทำให้เจ้าเห็น ข้าจะเป็นคนกำหนดโชคชะตาของข้าเอง ต่อไปนี้ข้าจะช่วยตระกูลลั่วอย่างสุดความสามารถ ข้าไม่สนใจหัวใจปีศาจนั่นแล้ว ต่อหน้าข้าผู้นี้ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าโชคชะตามาหยุดข้า ข้าก็จะทำลายมันทิ้ง ชีวิตข้าถูกกำหนดโดยข้าเท่านั้น ข้าจะพาตระกูลเล็กๆนี้ไปสู่จุดสูงสุด ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ เพราะข้าคือจักรพรรดิอสูรจัวอี้ฟาน จัวฟาน ทำไมท่านจิวถึงอยากคุยกับเจ้างั้นหรือ ก็ต้องการให้ข้าไปอยู่ในตระกูลหลง ยินดีด้วยนะจัวฟาน ความสามารถของเจ้านั้นเหลือล้น ตระกูลลั่วคงเล็กไปสำหรับเจ้า เจ้าเป็นคนของตระกูลหลงนะดีที่สุดแล้ว ข้าปฏิเสธ ว่ายังไงนะ ทำไมล่ะ ไม่มีเหตุผล คุณหนู ไม่ว่าจะใหญ่โตหรือเล็กจิ๋ว ข้าจะเป็นคนเลือกเอง ตอนนี้ข้าคือพ่อบ้านของตระกูลลั่ว อีกสิบปีข้าจะทำให้ตระกูลลั่วเหนือกว่าตระกูลหลงให้ได้ คนหายไปไหนกันหมด เกิดอะไรขึ้น ตระกูลใช่รู้ว่าพวกทหารยามนั้นไร้ความสามารถ พวกเขาจึงปรับปรุงงั้นหรือ ใช่หลงอะไร คงนอนเศร้าอยู่ในห้องนอนเรื่องลูกชายแน่ๆ ใครกัน นานมาแล้วที่ไม่มีใครกล้าบุกอาณาเขตของตระกูลหลง นานมาแล้วที่ไม่มีใครกล้าบุกอาณาเขตของตระกูลหลง แต่ตอนนี้มีผู้หญิง มีผู้หญิงหนึ่งคนบุกเข้ามา วงเล็บนะครับ เอ่อ ยังอยู่ในสำนักของตระกูลใช่ แต่ตระกูลใช่อยู่ในเมืองที่เป็นอาณาเขตของตระกูลหลงนะครับ เข้าใจด้วยนะครับ อย่างงอย่างง <laughs> ชุบ อืมนายหญิงการสืบสวนของท่านเป็นยังไงบ้าง ผู้หญิง เซียวชุยเอาดินสอและกระดาษมา นี่คือโครงสร้างของศาลาเชียนหลงของตระกูลหลง ตรงนี้ตรงนี้และตรงนี้มีทหารยามจำนวนมาก และทั้งสี่มุมมีนักรบที่มีความสามารถจุดละหนึ่งคน พวกเราจะโจมตีพวกตระกูลหลงได้อย่างไร ดูแล้วบุกทางไหนก็มีแต่ตายกับตาย ไม่ต้องห่วง พี่หยางข้าจะพาพวกคนของสำนักโยหมิงมาเป็นเหยื่อล่อพวกทหารยามไว้ ถ้าถึงเวลานั้นพวกเจ้าจงเข้าไปข้างในอย่างรวดเร็ว แล้วจัดการคนของตระกูลลั่วทั้งหมด และที่สำคัญที่สุดลั่วหวินฉาง จะจัดการตลูจะจัดการตระกูลลั่วงั้นหรือ